สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยและก็โรงงานน้ำตาลนะคะ ซึ่งภายหลังกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนนะคะ ขอความร่วมมือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด งดเผาอ้อยก่อน และก็หลังการเก็บเกี่ยว และขอความร่วมมือโรงงานน้ำตาล ให้รับเฉพาะอ้อยสดเข้าหีบโดยชะลอระงับยับยั้ง และยุติการเผาไร่อ้อย พร้อมทางยุติการรับอ้อยเผาเข้าหีบด้วยและแล้วก็มีการผลักดันนะคะ แปรรูปสู่พลาสติกชีวภาพ ดึงเงินลงทุน สองหมื่น ล้านบาทมาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งตามแนวทางมาตรการป้องกันและก็แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของรัฐบาลและก็มติครม.เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกแปด นะคะ จากสถิติการรับอ้อยเข้าหีบของโรงงานน้ำตาล ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ก็พบว่าชาวไร่อ้อยและก็โรงงานน้ำตาล ให้ความร่วมมือในการตัดและก็รับอ้อยเผาเข้าหีบต่ำสุดในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดันอ้อยสดพุ่ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งผลให้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงค่ะ และก็มีส่วนช่วยให้ประชาชนได้รับอากาศบริสุทธิ์ใช้ชีวิตประจำวันและก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งตามปกติเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตนได้พบหนังพบหารือนะคะ กับนายโรเจน ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ ยักษ์ใหญ่ของโลกในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพ มีความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยด้วยโดยมีแผนจัดตั้งโรงงานผลิตพลาสติกชีวภาพ ซึ่งต้องการเฉพาะวัตถุดิบเอทานอลที่ผลิตจากอ้อยที่ปลูกโดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษนั่นเองค่ะ และปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือจะต้องผลิตจากอ้อยสดที่ไม่ผ่านการเผาแปลงเท่านั้นนะคะ โดยมี โดยมีมูลค่าการลงทุนกว่า สองหมื่น ล้านบาท กำลังการผลิต สองแสน ตันต่อปีโดยจะต้องใช้เอทานอล ห้าร้อย ล้านลิตรต่อปี ถือเป็นโอกาสทองของประเทศที่มีอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงในประเทศ เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อยกระดับทักษะการทำงานแรงงานแรงงานไทยนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น